สวัสดีเอฟซี มื้อนี้ก็มาเฮ็ดโอคือเก่าล่ะครับ วันเสาร์ รับจ๊อบ งานเมื่อยป่ะน้อง
นี่ครับ นี่
อันนี้หนุ่มอุดรเหรอ หนุ่มโสด หนุ่มโสด
ครับ หนุ่มหน้ามนต์คนทุ่งฝน
อันนี้ก็หนุ่มอุดรครับนี่ โสดด้วยกันครับ งานคือสำบายแท้น้อง เขาเอิ้นหมากอิหยังน้องนี่
หมากอิหยังเหรอ
หมากคันเทพ
หมากคันเทพ นี่แหละครับ งานโอ เฮ็ดโอวันเสาร์ คอยเจ็บไป งานจองข้อพี่น้อง
ใส่หมุงขัง
อันนี้ก็หนุ่มโสด หนุ่มอุดรที่นั่นครับ หนุ่มโสดเด้นี่ สิหลับแล้ว เจ็บมากไหมสิหลับแล้ว ไอ้หนุ่มหนวดทองก็อยู่นี่แหละครับ หนุ่มหนวดทองคนเก่าคนเดิม
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้
นี่แหละผู้เฮ็ดให้ยอดวิวเฮากระสูด หนุ่มหนวดทองนี่แหละ หมากอิหยังน้องนี่เขาเอิ้น
หมากสองซาวครับ
หมากสองซาวมันบ่นี่
ครับ
ป๊าดโถ คือเป็นตาแซ่บแท้ แซ่บคัก
เอาไปปลูกที่บ้านเฮาเนี่ย
เจ้าเมียปลูกบ้านอยู่ ดกเป็นดก
บ้านเฮามีบ่นี่
บ่ บ้านเฮาบ่มีจังซี่
มีแต่ส่งออกจากจีนบ่
แม่น
มาหาบ้านเฮา
แซ่บๆ ครับ
แต่นำห้างมันคือมีอยู่ เขามาแต่จีนนี่เนาะ
แม่นบ่
มาอยู่เหนือสิบ่มีวะนี่
มีอยู่บ่
แต่เขียนนำห้างมีอยู่ไหม
แม่นหมากอันเดียวกันเห็นบ่
เคยซื้อกินหวานบ่แซ่บ
มาแต่จีนบ่ ก็จีนปลูกได้ทุกแนวเนาะ
หวานเจี๊ยบ